โอ้ยกงเกงไอเพชรโเลอะเหมือนระดากว่าที่นี่น่ะไทยลงแม่เอ้ยแม่เจ้าให้ดูหันดูก้นตัวเองสิเพชรทิตาพอดินรุมป้าสิหันมาให้แม่ดูสิหูหน่ะโซกโปกมากมโอ้กงเกงสีเท่าไอเพชรนี่บ่มีห่วงความสะอาดแม่ต้น,นิดนึงเลยเฮ้โดสเตีนนยนนะคุณไอเพชร,ไอ,พชรไอปับไ,ไ,ไปล่าม,มาไหวอัน Ane, vida, ลงจากก้อนหินแล้วแล้วก่ะมาเดินมาคนเดียวลูกมาเฮ้ยมาออกมาเพชรปั๊บไว้ปั๊บนเถอเอาไม่จะเห็นได้ไงแม่ตามมาทีหลังรถรถทันเพล่ซีบีรถทันเพล่อ ไหนดูคำอูดเควลดหันแล้วเควดูอูดเฟิร์ชถะปปัดถ้ก้มไปไปไปซีบีรถบีรถบีรถบีก้มกรถบีก้มไหนรถบีก้มซีบีมันแดงหรือยังลูกมันสุกหรือยังเ็้โอ้โหลาค่อยๆนะลูก Det var en av flokorna. Det var en av flokorna. Ja! Det var en av flokorna. Ja. Det var en av flokorna. Ja. Varom så sitter du i kjultronen? Pappa! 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 Vi hittade... Vi hittade... Pappa! Vi hittade... Vi stod den borta hos Paster. Pappa! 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 Men det här har varit skugga, så det var inte... Pappa! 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 Du sitter eller? ภูไ,ไม่ได้อะไรเหรอภูสปินเดนพอดีริกเกนไปเลียตอหาหาเห็ดกับแม่น้องไปลูกไปเลียตอสวามไปดูเห็ดกับแม่สิแบบเฮินวิ่งพ่ม,ม,ม,มเอด ว่าครียามีอะไรอยู่ในนี้โอ้ เออขีค่าไรอ้วนเลยยางซื้อกับเสียอาล่างว่าไว้ละเมื่อไหลตีอ้วนลูกขึ้นนั่งโอ้ลูกข้นนั่งมาสั่นลูกขึ้นยืนแม่กระไดแล้วมันจะยันมารีฟฟุกต นั่งนิ่งๆระหว่างยุงกัดเพชรยุงกัดแก้ม